สวัสดีครับผมวันนี้เป็นการ live stream อีกแล้วเหรอ นะครับผมที่มีกระสรุปและบอกว่ามันเป็นการ เกมแบบคนโลภๆนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น Dead by Daylight อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจะบอกว่ากูมาเล่นอีกแล้วอ่ะมึง live stream แบบภาพก็ยังไม่ได้ดีมึงก็ยังจะเล่น ใช่ป่ะ คุณไม่ต้องไปสนใจใส่ใจอะไรทั้งนั้น ผมก็จะเล่นให้ท่านดูแบบดีๆดิจิตอลแบบดีไซน์เข้าใจปะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ไอเสียง แล้วก็เป็นพัดลมนะครับผม ก็อย่าไปใส่ใจมันมากมาย นะครับผม ผมไปดูคลิปผมแป๊บหนึ่ง โอเคไปดูภาพก่อนไป โอ้โห ห้องมึงนี่แบบ ห้องมึงแบบว่า โอ้ กูไม่กล้าเล่นเลยห้องมึงอะไอ้เคเอ้ย กูไปเล่นเซิร์ฟคนอื่นจะดีกว่าอะไรเนี่ย กูไม่น่ามาเล่นเซิร์ฟอื่นเลย เซิร์ฟอื่นแม่งกากกว่าเซิร์ฟไทยอีกอะเซิร์ฟไทยแม่งยังเร็วกว่าเลย ไปดูกัน ไม่ใช่ไม่มีอะไรฉันพูด เฮ้ยทำไมต้องมาได้เนี่ยทำไม เสียงไม่ค่อยได้ยินเลยหรือผมเปลี่ยนตัวผม เสียงแม่งเบาเกินแล้วเนี่ย ปกตินี่นี่ว่ะ โอเคนะ stream มัน lag ไหมเนี่ยผมไม่ได้ดู stream ตัวเองอ่ะ โหเอ้ย แม่งตัวชิบหายเลยตัวอะไรก็ไม่รู้ เมื่อกี้เราไม่เคยตัวโอ้โห ผมไม่ได้ทำอะไร ทำอ่ะเอ้ยนี่ไงจริงๆด้วยมึงแบบโคตรแหลกอ่ะกูบอกเลยโอ้โห ดึงไม้ลงก็จะแหลกแล้ว เอ้ยห้องมึงคนแหลกอ่ะโอ้ขอร้อง ไปละ ไป กด รัวแล้ว โอเคพอเวียนหัวก็โอ้โหดูแม่งสภาพดี สภาพการฮิว โอ้โหเปิดยัง กูมาแล้วกูที่ผ่านแน่ ไอ้ละเปียก โอ้ย ห้องมึงอะไรไม่ได้เขาแหลกอ่ะกูอยากเล่นกับมึงเลยอ่ะห้องแหลก โอ้ เอาไม่รู้จะวิ่งไปใส่อ่ะอะไรวะ ห้องแหลกอ่ะโอ้ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยไปเล่นห้องอื่นดีกว่า ผมไม่เล่นหรอกห้องมึงอ่ะ เนี่ยแล้วกดแทงหลังโดนแล้วแม่งก็ไปที่อื่นอีก โอ้ผมไปเล่นเซิร์ฟอื่นดีกว่า กูไม่ไหวห้องมึงอ่ะ โอ้ยเนินเฝ้าเลยไอ้เหี้ย เล่นก็ไม่เป็นในเนินคนอ่ะ เดี๋ยวมึงโดนกูเลยพี่อ่ะ เล่นก็เฝ้าอ่ะ เล่นกากก็กาก ไอ้สัตว์ไอ้เกียรติกูน้อย ไอ้สัตว์ตีกูสิ นั่นแหละไอ้เหี้ย อยากโดนอะไรนะ ไอ้ควายมันไม่ ไอ้ควายโดนไฟฉายไปดิมึงโอ้ ถ้าการฮิวจะวาร์ปขนาดนี้นะมึงเลย ไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์บิงก็บิงเก่งเสือกเล่นไม่เก่งไอ้เหี้ยเฮ้ยเสือกเฝ้าไอ้เหี้ยนะ โอ้วิ่งไปดิทำไมไม่วิ่งวะช้าว่ะ จะช่วยฮิวฮิวนี่อะไรเนี่ยห้องแม่งแหลกจนกูแบบฮิวลำบาก เราจะใช้วิชาแบบ นินจานินจาเลย เห็นนะเขามองไม่เห็นนะ แล้วผมก็โดนวิชานินจาแบบโอ้โหแบบงงๆซะหน่อย แล้วก็เฟลไปหนึ่งทีฮิวไปหนึ่งที เฟลจนเสร็จอะไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วอุ้ย ไอ้สัตว์ เอามึงดูกูแน่จะโชว์สะบัดบอลให้มึงดูเลย ถ้าเกิดมันวาร์ปมาปุ๊บแล้วก็เปียกเปียกอย่างนี้เลยนะไอ้สัตว์ เดี๋ยวโม้เลยคาละโม้นี่แหละกู โอ้ย เสียงนี้เสียงโอ้ยเสียงนี้โอ้ มาไปไหนของมันเนี่ย ปั่นไฟดีกว่า ปั่นไฟดีกว่ากูจะได้ออกไปจากเซิร์ฟนี้เนี่ยโอ้โห หาห้องเจอไว้แต่เสือกฆาตกรแม่งห้องกากหายเลย ผมไม่น่ามาเล่นเซิร์ฟรัสเซียหัวกล้วยเลย ไม่เสือกวิ่งไงจะโอ้โห หัวร้อนไอ้ ถึงมันจะไม่มียารักษาโรคแต่ผมอยากจะรีบไปก่อนออกไปห้องอ่ะ ผมอยากหลุดออกห้องชิบหายเลยเนี่ย ออกไปห้องนี่ออกไปห้องนี้ด้วยการกระโดด ว้า อยากไปกูจะได้ออกห้องมึง ห้องมึงมันแหลก อ้าว อ้าว มันโดนมึง เผื่อมันโดนอุ้มไปนู่นละ แจ็คชิคพอยต์อะไรมัน โอ้ โอ้ห้องแหลกว่ะ หายนะ ไอ้สัส หายนะ ไอ้เหี้ยวะว่าเป็น อยู่แล้วมันจะโดนสอบไม้กันไง มันแบบนี้เลย ไอ้สัตว์มันไปฉายตาบอดไปดิ ไอ้เหี้ยมึงอ่ะโอ้อะไรวะ วิ่งติดหมดเลย ไอ้สัตว์อย่านะมึง กูหัวร้อนมาห้องมึงเนี่ยห้องมึงแหลกอ่ะโอ้โหดูเลยดูเลยกด skill check ให้ตรงแล้วแม่งโอ้โห ไอ้เหี้ยกูรู้เลย รู้เลยทำอะไรนะ อยากรู้กูใจร่มขนาดไหน กูเล่นห้องลื่นมาเนี่ยเว้ย มันมาแล้วเนี่ย ติดไม้ใส่หน้ามึงแบบอัตโนมัติเลย ไอ้อะนั่นแหละสวย จะใช้แม่งให้ต่อเนื่อง อุ้ย กูเกือบตายแล้วเนี่ยโอ้ยไอ้ที่เน็ตไม่ดีไม่เข้าอะไรหรอกไอ้ที่ stream จะขนาดไหนวะเนี่ย ไม่ได้ดูซะด้วยโอ้ยแม่ง เฮ้ยกูเร็ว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 ไม่อยากตาย มันเริ่มเข้ามา ใกล้เข้ามา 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 ใกล้เข้ามามันมาแล้ว ตีล่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยอีกแล้ว เนี่ยห้องมันอะดูดิไอ้เหี้ย ดูห้องแม่งดิ โอ้ใครไปเล่นกับห้องมึง แหลกก็แหลกไอ้เหี้ย กูไม่ไปเล่นหรอกห้อง มึงอุบาทที่สุดเลย ไอ้เหี้ยกูไม่เคยเห็นเลยห้องอากาศมึงอะ โอ้ไอ้เหี้ยแม่งไม่เคยเห็นในโลกเลยไอ้เหี้ย หนักกว่าห้องเพื่อนอีก แม่ง โอ้ห่าเอ้ย แม่งห้องโคตรหลักเลยไอ้เหี้ย ปิดไม้ใส่ก็ไม่ยอมปิดไอ้เหี้ยแม่งปิดนานชิบหายเลย แม่งดีเลยซุปเปอร์โกยหน้าเหี้ย โอ้ย เอ้ย ไปเลย ตัด หิวไปแม่งก็เปล่าประโยชน์ไอ้เหี้ย ปกติไม่หิวกูตายแล้วเพราะห้องมึงอะ มึงไล่ใครคนนึงไปก่อน ไม่คนนั้นนอนเอ้ยนั่นแหละ โอ้มาแหละนั่นแหละ หิวเต็มซะหน่อย นอนอยู่อย่างนั้น อย่าแหลก แต่วิ่งไปหลอกแม่งทีหนึ่งโอ้ย เฟลละ หิวก็หิวไม่ได้ไอ้เหี้ยนะคอลลิ่ง ดูสภาพตอนจะยกเพื่อนลงแม่งก็ โอ้ยตอนจะเดินก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากพอปิดไม้กับ ปิดไม้ฮิวกับช่วยเพื่อนเท่านั้นแหละแม่งแตกแบบ เลยโหย กูเตรียมกดวิ่งไว้เลยอ่ะกดวิ่งค้างไว้เลยอ่ะกูรู้ว่ามึงต้องมา มึงต้องมาแน่ นั่นแหละ เหลือชาร์จแค่ครึ่งนึงฮะก็จะได้ sprint burst แบบชาร์จแบบที่ดีที่สุด เตรียมตัวชาร์จนะเราต้อง นั่นแหละ อ๋อ เอ้ยอันนี้มีคนเปิดได้นี่หว่า เอ้ยบีพี คนจะมา เหมือนกำลังจะมา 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 ดิฉันสัมผัสได้ กดคลิกค้างไว้แค่นั้นแหละก็จะเข้าไปในตู้ของเขา โอ้ เข้าไปในตู้วะ อ๋อ เริ่มมาละ เกมก็ลื่นใช่ป่ะนี่ก็ปรับต่ำไม่ใช่ป่ะ โอ้ไม่ได้ปรับอะไรมากมาย ผมทดสอบก่อนฮะปึ๊บปึ๊บ โอ้ย โอ้โห25 FPS โอ้ย60 FPS นี่กูเถอะ นี่ไง31ก็พอลื่นนะตรงนี้ถ้าเกิดตรงหามุมอย่างเงี้ยก็พอลื่นเออกูเดินไปทางนี้สิ หายแล้วหายแล้วกู หายแล้วกู อุ้ย อายตายกูขอเอาใจมึงก่อนเถอะ วาย ตัดได้ใจกูว่าล่ะ ไปละไอ้เหี้ย มัน กู กดชูหน้าไปก่อนดิ ออกห้องไปดิไอ้แบบมันทำให้กูโมโห โอ้ โอ้ยโอ้ยพ่อมึงพ่อมึง พ่อมึง อุ้ยเหี้ยแม่งสปรินเร็วทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้จบตาย โอ้ห้องมึงอ่ะโอ้โหแม่งห้องโคตรกาก ไม่ได้กากธรรมดาหรอก แม่งโคตรแหลกเลย โอ้โหว่าต้องไปเปลี่ยนโหมดกัน กูทนไม่ไหว ไปดัน